สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็คืออีหลอกที่เฮาไปหามาได้เด้อค่ะเด้อเฮาสิแกงใส่อีโปม แกงใส่หม้อ แกงแซ่บๆคืออยากมาดุนล่ะก็สิทำการหลอก
เขาคุย
แกงได้เบิดตัวอ่อนๆนั่นเออ
นะ
ก็เห็นอยู่หน้าจัง
เขาว่าคุยมันเหม็นคือขี้ติ
โอ้
มันคุยอันไหนมันเหม็นโอ้อันนั้นเขาอื่น
<laughs>
<laughs> คุยอันนั้นคุยหวาน
โอ้ย
อิหยังวะ <laughs> บ่นี่แหม่ หวานนี่ยังมันเหม็นคือขี้แหม่เขา
นี่คือขี้เกียจต้นหมาซั่นน่ะ
บ่
เครียดตัวหนาเป็นจะได
บ่แม่นคือต้นหมา
บ่รู้จักเคียต้นหมาน่ะ
ฮู้
อาจสิหูอยู่มั้งอาจบ่สนใจ
ฮู้
มาให้บ่
ใบมันเป็นแบบแหลมๆยิบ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 
ที่ได้วิ
เขาไปมีเป็นคุย
เอาเงิน
เฮ็ดแล้วลอกแล้วก็มาต้มอีหลอกน้ำหนึ่งเทน้ำทิ้งก่อนจังค่อยเอามาแกงเด้อค่ะเด้อสูตรสาวเจ้ยเด้อนี่เดือดเดือดล่ะเดี๋ยวก็สิเอาไป หีน้ำนั่นก็คุ้มแต่เบ็ดจนหน้าดำหน้าแลเบิดอันนี้นางเอกเขาก็มาเตรียมปอกหอมแล้ว
สวัสดีจ้า
จ้า
รักทำอยู่จ้า
กำลังตำอยู่จ้า
เออ
มาทีนี้ได้เวลาแกงต้มแล้วแกงสูตรสาวเจ้ยเด้อค่ะเด้อใส่กะทิลงไปเลย กะทิเซฟีดไว้ เอเล่เลยแต่เบิ่งหน้าตาสิออกมาเป็นจังไดตอนแกงแล้ว
นะ
ปูนพ่อใหญ่ดามามาล่ะ จังหน่อยเราก็ไปป่อนเขาเฮาก็เฮ็ดกับเขาอยู่ทางนี้ทาพ่อใหญ่ดามาเด้อค่ะเด้อ
มึงไปไร มึงบ่ไปไรดิ
อะไร
เดือดแล้วก็
นั่นเก็บตัวนั้นมาใส่ที่ล่ะ
สิงไข่ลงไป
คือเขา
แกงก็ใส่หัวหอมแดงกับพริกแห้งกับ ปลาทูเค็มเด้อค่ะเด้อใส่ลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย เฮ็ดหยังสองคนพอลูก
ทำ ไก่
ไก่ย่างหมาล่าปะนะพอแล้วพอแล้ว
เป็นอยากกินเฮ็ดให้ลูกชายติเนาะกินนำกันนั่นติ กินนำกันคือเก่า แน่อิหยัง
ก็สิได้ยิน
ปูดๆโดนแล้ว นี่เด้อค่ะพี่น้องช็อตเด็ดอีโปมละกะป้าขี้โกะเขาว่า ปลาเค็มหัวขาดเนาะค่ะเนาะนี่แหละเข้ากัน แกงอีลอก เอาผู้ใดเอาเข้าละพี่เขาได้ทับพี่แม่ล่ะ โอ้ วิ ย่างกะซี่โอ้ยื่นกะซี่ วินตาจังสิล่ะพี่น้องเอ้ยความดันต่ำ เพียงแต่หอนๆ เพิ่มความนัวนำ นี่เด้อค่ะเด้อพริกหอมขาว แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน สักพักนึง น้ำมะขามจักหน่อยจำได้ว่ายายหมุยเคยใส่ เปิดฝาเตรียมปรุง เมนูที่ผู้ใดผ่านมา 30-40 ปีนี่สิคิดฮอดปรารถนาถึงเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งน้ำเข้มพอดี เพราะว่ามีปลาเค็ม ปรุงรส ผักอีตูดี หลายๆหอมๆ เออค่ะพี่น้องกินแกงอีหลอกใส่ จีโปม ตอนนี้พ่ออีแม่ไปอาบน้ำอยู่ หอมหอมหอม คันคนแน่เพิ่นแกงลาวเพิ่นก็สิใส่ไอ้ ยะนางเลยค่ะเด้อ แกงแบบบ่ใส่กะทิ พอแล้วแหละ เด้อพี่น้องกินข้าว
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีค่ะได้เวลา คลายผ่อนคลายมากินเลยกินข้าวซื่อๆไปก่อน
เอาอีกอย่าง เดี๋ยวจี้มาเด้อดำ
ไข่ห่างๆมันเหม็นหมอตัวนี้
ไอ้คือแกงหยังแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
ตำปลาร้า
เออตัวนี้มันยังอยู่เลย
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเลย
อ้าว มาแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
รอบ
ลองชิมมั้งครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
ลองเนี่ยก่อน
กินอันนั้น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปิ้งไก่ที่ซอย กันเฮ็ดนั่นแหละ
แกงส้นหนาม
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บแกงบ่อน
แกงอีหลอก
เออแกงอีหลอก
เดือบ้อนกับบ้อน
อ้าว กล่องนั้นมันนวลก็เลย
แม่ยำได้อยู่ดอก
เนี่ย แต่
ไอ้
เนี่ย
ย่างหัวยัง
ของเปื่อย
ก็เด็ก มามามากินเลยเด้ ใส่สองข้ามหมูเขาไปทำ
น้ำ แล้วน้ำกับพริกน้ำ
หายการน้ำมัน
ใส่เขาเดียวซีผมแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว มา
หนังบ่เว้ย น้อง
เด้อค่ะพี่น้องแกงอีหลอก
เด้อ สอดกระดัง
แซ่บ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  เป็นหนังตัว
เอาใจบ่
เป็นหนังตัว
ไปนะจ๊ะ เอา ยายตาดิ
ถึงอยู่ ถึงอยู่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตามมากิน
แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ
แซ่บ
สามมีเงาอยู่ดอก มันมีก็เครื่องอยู่
ไม่แต่ได้แต่ด้วย บ่อื้อออเลย
อร่อยอยู่
จักแสบบ่แสบเด้อบ่ปากคอปากโดยคน
เย่
แซ่บอยู่
ถือ
แกงอีหลอก ตั้งแต่
ต้องใส่หลายจัง
จักปีแล้วบ่ได้กินแต่ด้วย
โอ้โห
ครับ
ดุนเนาะ
หมดแล้ว
ซอสใส่หลายจัง
ก็ได้กินอยู่น้ำยายมุย
บ่มีปลาจักเถื่อ
บ่เนี่ยมันมีอยู่โขกปากบ้านสมหงก็เลยนี่แหมบ่ทันออกทางบ้านเฮา อันนี้หลอกสื่อมากเลยค่ะพี่น้อง
อันนั้นมันมีโขก
แม่นลักใส่ของดีแล้วที
เอ๊ะ
อืม
ของดีมีตัว
บ่ ให้ของดีบ่มีเด้อ
บ่มีจังได๋
ลูกโดนนะ
อืม
เอาเต็มมันยังว่าบ่มี
หอมปลาย่าง โอ้ปลาย่างพะนะ แต่มีปลาย่างนี่แซ่บเด้อ
มันก็อันนี้เขาใส่ อันคือมันมา แกงใส่นั่นไหมใส่หยวก
เนี่ย
นี่บ้านเขาเหนือครับบ่
น้อย
เอาไปเอามาว่างไว้ใส่
ต้มแดงมากินข้างหัว
มันดูพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 กินเอาหลายๆเด้อของเปื่อยๆเก่งเปื่อยๆแน่ ไม่หลง
เนี่ย
ไม่ใช่ตักใส่บาตร
เอาไว้
เอาไว้ก็สิเป็นหยัง
ในหม้อได้
บ่ทัน
บ่ได้กินได้หมอเนาะ
อืม
มักมวน บัตรหัวหน้ามักมวนเสือปีสงกรานต์เสือสงกรานต์ปี62ปี61ก็มีหาย เรื่อย
อันนั้นใช้บุญ
ๆปี63บ่มี
เจ้าว่า
เรื่องลูกโดดหลายเลย
อู้ตอนประเดี๋ยวตัวนี้
ตอนก็เด็กว่าเอาผักเมนบ่ผักไม่สับ
สาบตัวก็คือสาบตัว
เออ ผักไม่สับ
สาบ
ก็ตั้ง
แล้วท้องมา
ฟักกับซับนี่แตกต่างกันบ่ครับ
มีดพัน น้ำเสียง
ไม่
มันไปอยู่ทางบัดลมครับ
มันเป็นหยังดอกบ่มีอันนี้ดอกบ่มีผิดบ่มีไพ่ดอก
จักมันมวนนี่นะ พากันเปลือกเป็นแก้วไป
กินกินกินแต่
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย
เออนี่ ธรรมดา
บ่สิลุกมันมาขาดในตู้
ข้าเก้าอี้
ขอโทษขออภัย
แป้งสีเล็กตัวนี้
เขาลงไปแล้วมันไหลเนาะ
อาหารบ้านเฮา
แกงหัวขาดนี่คือมันก็จะ บ่ใครแกงเลย
อันไหน
ก็หัวขาดนี่
เป็นหยัง
มันแพงครับ
ว่ามันแต่กี้จะมีคนแกล้งเยอะบ่ใครมีคนแกล้งเหมือนกันเนาะ
อืม
ทีนี้เขาจะแกล้งหน้าว่านก็แกล้งเลยไปอยู่
อืม
ใส่หัวขาด
แกงอีหลองกินง่าย
เอาเพิ่มมันมาเพิ่ม มันมาแค่เดียว
นั่นแหละปนๆโปน
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่เปื่อยครับบ่
ปนเขาเดียวกับใจผม
เจียงหอมไปแต่แท้
ยำกระดูกอ่อน
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บแห้งฮะ
ขอไปหาอันนี้ ข้างนี้แหละข้างนี้ ก็ว่าร้านค้าเขาว่าโอ้ยมันได้กินก่อนหมู่เลยเนาะเพิ่นว่าแกงอีหลอก กันว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนหมู่
บอกขนมมาเลย
บ้านหัวหน้าบ่ทันได้กินพอคน
แกชีวิตก็จะได้หรอ
ตอนเด้อตอนเด้อค่ะ
มันเป็นหยังมันถึงอยู่
แต่ยายบ่กินไก่เนาะ
อืม เอาว่า
แกชีวิต เขาบอกเขาบอกใช้น้ำกูจะกิน
เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเอาให้คน
เอามาพี่ บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่หลายอยู่
เขายังไม่คือตัว
ยิ่งบ่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้บ่
เออ แต่โดยจังสิเป็นกัน
ขนาดขี้ขางครัว
หลักใส่มาครับ
แต่โดยใช้แต่หมู่บ้านบ่ได้โพสต์บ่
ชอบเจอนะตั้งแต่เครื่องหมู
แต่มันขึ้น
แมนบ่
โดดอยู่
โอตอนนั้น โอตอนนอนเว้น แม่น
ไปกินก็อยู่บ่ใส่น้ำปลา
เอาน้ำบ่ กับแสบเสือสีเหลืองกับงามเดี๋ยวตักใส่ถุงไว้ก่อน มืออื่นโอ้ยขันแกงบ่อนกับแกงอีหลอกไข่ๆกันเนาะแป้วบ่อนมาแกงอะไรวะเนาะ รอด
บ่เห็น
เอาไหน
มันมาครับบ่
เด้อพี่น้องแสบ
บาร์บีคิวนี่
แซ่บ
มันบ่ครับบ่
ๆไม่ได้กิน
มีเสียบใหม่ไหมครับบ่
เดือกระแส
บ้านหัวหน้าคนเฒ่าผู้แน่เพิ่นบ่ได้กินเลย
กินมันคือนะครับบ่ครับ
เพิ่นอยากอยู่ เดี๋ยวนี้มันบ่มีหยังวะ บ่อนหวานไข่ๆกัน
ลูกบ่เลยเอาสดหนาเพิ่มไหม
เอานี่ไปให้มัน
พ่อเด้อ
เอาบ่
พ่อแล้วนะ
เอาน้ำทางใกล้กันเลย เออใครนี่
ปลาลงให้ลูกนั่น
บ่
ปลา
มันเข้มเนาะ
หืม
ติดปาก
เป็นเข้มจังนะ
คนใหญ่ได้บาทคือมีแท้ที่เราว่ามีท่านใด
ท่าน
มีท่านกรอบ เจ็ดแปดจ้ะนี่แหละค่ะพี่น้องสิขอจบคลิปกินข้าวแลงกับแกงอีลอกแกงขี้เหล็ก ไก่ปลาแดกไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม
ถ้าใช่ก็กด love ไม่ใช่ได้มาก็บอกทีหละถ้าชอบก็กดไลค์
ถ้าชอบก็กดไลค์
ถ้าใต้ก็กดแชร์
กด subscribe
กดสิงไข่
กดติดตาม
กดทิ้งไก่
ซอยยายเคยได้ขายด้วยค่ะแต่สงสาร
เออ